อยู่ที่อำเภอแม่ลานจังหวัดปัตตานีนะครับฝนตกหนักมากครับ ไม่สามารถใช้ความเร็วได้เลยครับ เราก็เก็บภาพ บรรยากาศ มาฝากทุกท่านกันนะครับ ตอนนี้ฝนตกหนักมากเลย ผมกำลังจะขับรถไปจังหวัดยะลานะครับผม จากว่าฝนตกหนักมาก ตอนนี้ ทำความเร็วไม่ได้เลยครับ ต้องขับช้าๆนะครับ มองทางไม่เห็นนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ อำเภอแม่ลานจังหวัดปัตตานีครับผม หนักจริงๆเลยครับ ขับช้าๆครับผมเพื่อความปลอดภัย ในการเดินทางครับ เราไปไหนเราก็จะเก็บ ภาพ บรรยากาศของแต่ละที่มาฝากทุกท่านกันนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กันด้วยนะครับผม ตอนนี้ดีขึ้นแล้วครับ แต่ว่าฟ้ามืดมาก ถึงจุดนี้ดีขึ้นนะครับ แต่ท้องฟ้ายังมืดอยู่นะครับผม โอเค ตอนนี้ดีขึ้นมากเลยครับ สำหรับ FC ที่อยู่ ส่วนอื่นๆของประเทศนะครับ ผมก็เก็บภาพ ลักษณะภูมิประเทศของทางใต้ให้ทุกท่านดูนะครับว่า จะเหมือนกับทางบ้านของท่านหรือเปล่าครับผม ช่วงนี้ทางใต้ก็เป็นช่วงของฤดูฝนนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังที่จะถึงในส่วนของตัวอำเภอแม่ลานนะครับผม แยกซ้ายมือก็จะเข้าอำเภอแม่ลาน ซึ่งผมก็จะขับเลี่ยงเข้าไปทางนี้นะครับ พอดีผมไปทำธุระ แถวก่อนที่จะเข้าเมืองยะลานะครับ นี่ครับ เลี้ยวซ้ายไปตัวอำเภอแม่ลานนะครับผม ผมตรงไปนะครับผม ตอนนี้ มีน้ำท่วมนิดหน่อยครับ ไปกันต่อครับ เป็นทาง ลัดนะครับผม ทางลัดอีกเส้นทางหนึ่ง ที่จะเข้าสู่ตัว อำเภอเมืองยะลานะครับ FC คนอื่นๆนะครับ ที่ไม่เคยมาจังหวัดปัตตานีจังหวัดยะลานะครับ ก็ลองดูนะครับ ว่าเส้นทางน่ากลัวไหม ถามว่าจุดนี้ก็ ไม่น่ากลัวนะครับผม เพราะว่ามีคนสัญจรไปมานะครับผม จุดที่ผมขับรถอยู่นะครับ เป็นจุด เชื่อมต่อระหว่างตัวอำเภอแม่ลานจังหวัดปัตตานีกับอำเภอเมืองจังหวัดยะลานะครับผม ซึ่งด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเขตของจังหวัดปัตตานี ส่วนด้านขวามือ ฝั่งชลประทานอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเขตอำเภอเมืองจังหวัดยะลานะครับ เส้นทางสัญจรก็ไม่น่ากลัวนะครับผม ไม่น่ากลัวเหมือนกับที่หลาย ๆ ท่าน คิดนะครับผม จังหวัดชายแดนใต้เป็นจังหวัดที่น่าอยู่มากนะครับ บรรยากาศ ตอนฝนตกใหม่ ๆ นะครับ ก็จะรู้สึกว่าสดชื่น ฉ่ำหัวใจครับ ตอนนี้ฝนก็ไม่ตกแล้วนะครับผม ก็ผมก็ขอขับรถต่อนะครับผม ยังไงก็จะเก็บภาพ บรรยากาศการเดินทางหรือเส้นทางอื่นๆนะครับ หากผมไปที่ไหนก็จะเก็บมาฝากทุกท่านกัน สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ